ก๋วยจั๊บพากิน ซึ่ง
ดีจ้า มื้อนี้พี่มูลฝนตกแฮงแฮง สิพามาต้มก๋วยจั๊บภายใน 3 นาทีจ้า อันนี้เด้อจ้า หั่นเลือด นี่จ้า บรรยากาศฝนตกแฮงแฮง แล้วบัดทีนี้เฮาก็จะมาหั่นหมูยอ หมูยอพี่บูล เพราะว่าเฮาซื้อจากพี่มูล นี่จ้า หั่นตามใจชอบเด้อจ้า มักหยัง มักกินหยังก็ใส่ไปเลย แล้วแต่มัก นี่จ้า เฮาจะลวกไว้ก่อน เพราะว่ามันจะคาวคันเฮาไปต้มเลย สุกแล้วก็ตักขึ้นเด้อจ้า นี่จะมาปอกไข่นกกระทา ต้มแล้วเด้อจ้า ต้ม 5 นาทีก็สุก ผู้ใดมักกินไข่หยังก็ใส่ไปเลย มักกินไข่เป็ด ไข่ไก่ ไข่นกกระจอกเทศก็ใส่ไปเลยจ้ะ ทนฟังแหน่เด้อพี่น้อง น้องเบลเป็นคนพากย์เสียงแทนพี่หมวยเด้อจ้า ขอฝากเนื้อฝากตัวแหน่เด้อจ้า คันแบบผิดพลาดหรือขัดข้องหยังซี้ก็ขอโทษเด้อจ้า พ่อแม่พี่น้อง มาที่นี่เนาะ อ่ะ เสร็จแล้วเฮาก็จะแบบมาตั้งน้ำ เอาซอยผักชีก่อน นี่จ้ะ เฮาก็มาตั้งน้ำก๋วยจั๊บพากินของเฮาเนาะจ้ะ ใส่ผงน้ำซุปลงไป อยากกินหยังก็ใส่เด้อจ้ะ อันนี้เพิ่นมักกินหมูสับ ใส่คะน้านำเด้อจ้ะ เหี่ยวๆ บ่กินจักเทื่อ เฮามันคนเถื่อน เฮาก็สีกเลย นี่เด้อจ้ะ เส้นบ่ต้องต้มโดนเด้อจ้ะ คันใสนิดนึงเฮาก็ตักขึ้นเลย เดี๋ยวมันจะไปสุกเองในถ้วย เฮาก็ใส่เครื่องลงไปจ้า นี่จ้า เสร็จเรียบร้อย พร้อมกิน นี่จ้า ตักเสิร์ฟใส่ถ้วย แซ่บๆ ฮ้อนๆ เอา ลืมใส่ผัก เอาใส่ผักนำจ้า
สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มาค่ะพี่น้อง คืออยากกินก๋วยจั๊บเนาะ ฝนตก อันนี้ต้มมาเรียบร้อยเด้อค่ะ พาต้มพร้อมเนาะ ก๋วยจั๊บพากิน ใส่ไข่นกกระทาลงไปค่ะ แล้วก็เครื่องปรุงที่มาในซองเนาะ พริกหน้าค่ะพี่น้อง พริกหน้านี่ก็คือน้ำมันกระเทียมเจียวนั่นแหละจ้ะ ซอยให้ก๋วยจั๊บหอมเนาะค่ะ แซ่บ สูตรของทางร้านเนาะจ้ะ กากหมูพริกหน้า ผู้ใดอยากกินก็สั่งเพิ่มได้เด้อจ้ะ กากหมูพริกหน้านี่ แล้วก็ <coughs> พริกป่น มาในซองคือเก่าค่ะพี่น้อง นี่ ลูกค้าเก่ามาทัก อันก๋วยจั๊บอร่อยมาก สั่งเพิ่มหน่อยจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะ แล้วก็หมวยสิใส่อันนี้ หอมเจียว พากินพาแซ่บ กรอบแฮงพี่น้อง หวานค่ะ เบิ่งสี สีแบบเลิศ นี่ กินกับหอยนางรมก็แซ่บค่ะ กินกับแบบทะเลดองซีอิ๊วก็แซ่บ คนบัดนี้ หอม อู้ เส้น อันนี้ห่อหนึ่งเด้อจ้ะ เฮ็ดหนึ่งห่อเด้อจ้ะ ไม่จกตาเนาะ พี่บูลฝนตกเด้อค่ะตอนนี้ แซ่บ เส้นยาวๆเลยจ้ะ ไข่นกกระทา ซื้อมาต้มเอง หมูยอหมูสับ แซ่บ เฮ็ดง่ายพร้อม ต้มบ่ถึง 3 นาทีก็ได้กินค่ะพี่น้อง เฮามักเนื้อสัตว์อิหยังเฮาก็ใส่ลงไปเนาะจ้ะ อร่อย ไผมักไข่ตอกเนาะจ้ะ ตอกไข่ใส่ลงไป แซ่บ พี่น้องกินข้าวกับหยังน้อมื้อนี้ ก๋วยจั๊บพิบูล ใส่ผักคะน้าจ้ะ หม่องอื่นบ่ฮู้ว่าใส่ผักหยังเนาะ แถวนี้เขาจะใส่ผักคะน้ากัน ของแท้ต้องใส่คะน้า เส้นเหนียวนุ่มค่ะพี่น้อง ตากเอง <laughs> แซ่บ เอาละค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะจ๊ะ ก๋วยจั๊บอุบล ก๋วยจั๊บของหมวยเอง เป็นก๋วยจั๊บพากินเนาะจ๊ะ ถ้าผู้ใดสนใจกะคือเก่าค่ะพี่น้อง สามห่อ 100 เด้อค่ะนี่ สามห่อ 100 ได้เยอะมากเด้อจ้ะพี่น้อง ส่ำอิ่มมันละจ้ะ แฮงใส่เครื่องลงไปนี่แฮงหลาย แซ่บ น้ำซุปกลมกล่อมเด้อค่ะพี่น้อง แล้วก็เส้นเหนียวนุ่มมากๆ เนาะ คือเก่าเนาะค่ะ หมวยกะขอบคุณทุกๆ คอมเมนต์ ทุกๆ การติดตาม แล้วก็ทุกๆ กำลังใจนะคะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะ แล้วก็ถ้าไผมักคลิปนี้ มักเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมวยนำแน่เด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ไปแล้วเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย